สวัสดีค่ะ อุ๊ย ทุกคนนะคะแบบว่าตอนนั้นเวลาหนูถ่ายคลิปใช่ไหมคะ จะมีคอมเมนต์เออมีคนมาเมนอยู่นะคะว่า ให้สวัสดีสองมือนะคะก็เข้าใจอยู่เพิ่นก็อยากให้แบบว่า อยากให้แบบ หัดลองไหว้สองมือบ้างอะไรอย่างนี้นะคะ ก็เข้าใจอยู่นะคะ แต่ว่าซีไหว้สองมือกับตอนที่แบบตั้งกล้องแล้วก็แบบสวัสดีค่ะสองมืออย่างนี้ แต่ว่าอันนี้เราก็อยู่คนเดียวนะคะ แบบว่าอยู่คนเดียวแล้วก็ จับกล้องถ่ายก็เลยขอโทษจริง ๆนะคะ ที่ถ่ายได้แค่มือเดียวนะคะ ได้ที่สวัสดีได้แค่มือเดียวเพราะว่า มืออีกข้างหนึ่งก็ถ่ายนะคะ ขอโทษด้วยนะคะ ขอโทษหลายๆพี่น้อง อุ้ย สวัสดีค่ะอย่างนี้นะคะเว้ย อุ้ย
นี่มาดูห้องน้ำตาลมาดูเตียงห้องน้ำตาลใครอยากดู ไหนเตียงมา
ห้องหนูอะไรไม่มีห้องหนู
เอาห้องห้องใครอ่ะ
ห้องพี่เอค่ะ ไม่ใช่ห้องหนู
เออมาดูเตียงห้องพี่อีกแบบ มันการเลย
หนูถ่ายคลิปอยู่
อ๋อ
มาทำอะไรกันอะเก็บห้องแล้วเหรอคะ
ตัวนี้
ใช่
ทำไมถึงเก็บอะเพราะไม่มีไข่เน่าเหรอ
เพราะว่าเขาเริ่มหุนหวย
ไม่อันนั้นมันออฟฟิศ
อ๋อเหรอ
อันนี้ห้องไม่มีใครนั่งออฟฟิศนู่น
อ๋อ เปิดสิ แล้วหนูจะเดินไปยังไงอะ
เอามาเดินที่ก่อน
สวัสดีค่ะ ให้หนูจัดอะไรช่วยไหม
โอ้โหไม่เป็นไรครับ เยอะอยู่อะ
แต่ว่าก็ไม่เป็นไรนะคะ เพราะว่าเราก็สนิทกันทุกคนเนาะ
ใช่
แต่ก็ดราม่าแบบเป็นผู้หญิงมาอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า
โอ้กล่องเต็มอยู่ ก็กับหุ่นจักคว่ำอยู่เด้อบุญเด้เอาล้อล้อเล่น
นั่นนั่นนั่น เออใส่หมวกทำไมไม่ร้อนเหรอ
อ๋อมันไม่มีที่ไว้
มันเป็นสไตล์อ่ะ
มันเป็นสไตล์
กันตั้งสี่คน
เข้าไปดูดิ
สไตล์ปิดแมสแล้วก็ใส่อะไรสักอย่างหนึ่งอยู่ตรงนี้
ยูทูบเบอร์
จะแกะอันนี้ออกไหมอะคะ
ไม่แกะครับ
อ๋อทำไมอะ
แกะทำไมอ๋อสวย
แกหาภาพสาวเซ็กซี่มาแปะ
มัน
ร้านตัดผม
มันสวย
ไม่ก็ตัดภาพเอาภาพสาวๆมาติดไง
แบบแปะไว้ดู
สาว
ภาพสาวๆ
ไม่แบบว่าชื่นใจ
ๆดูสิทุกคนเก็บห้องกันน่าน่าสงสารจัง
นี่นี่
หนูก็จะมาเก็บช่วยนะแต่ว่ามันก็ช่วยกันหลายคนแล้วแหละ
ยังไม่ได้แกะเลยน้ำตาล
ดูดีเนี่ย
นี่ เอฟ ซี ส่งมาให้
ของหนูก็ได้แล้วเพิ่งได้เมื่อวานหมายถึงว่าได้นานแล้วแต่อยู่บ้านป้าแจ๋ว
ใช่
ทำไมไม่รู้จักทำไมไม่แกะสักทีอะ ให้มันเลอะจัง หรือว่าพี่แกะไปแล้ว
อ่าไปแกะที่อื่นก่อนเลย
เหมือนหนูมาแล้วไม่ทำอะไรอ่ะ
เดี๋ยวมาถ่ายภาพ
หรือว่าไม่ต้องมาดีกว่า
จริงไม่มาดีกว่า
โอ้โห
ไม่ต้องมาดีกว่า มาแล้วมาขวางทาง
โอ้
เดี๋ยวไปหาไม้ถูพื้นก่อน
โอ้ยมันน่าสนุกจังเก็บห้อง
น่าสนุกอะไร
น่าสนุกจังเลยเนาะ
ตะกร้าไม่ใช่บุญ ตะโอ้
พี่เขาเก่งมากเลยค่ะโอ้
ใช้บ้าง
ใช้มือเลยเหรอคะ
มือครับ
นี่กูมันใหม่ๆกันนี่แหละ ที่นอนตัวเดียวเลย
เสือผืนหมอนใบใช่
กับ
แต่
ไหม
กับใช่
ดูตอนนี้สิ
กับเราเสื้อผ้าแล้วก็
ดูตอนนี้สิอะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมด
ไม่รู้ใครปุ๊บปุ๊บเข้ามาผมนี่สตันไปเลยแล้วก็
สตันไปเลย
ลบเลย
มีเตียงนอนไหมคะหรือว่าไม่ไม่ได้ใช้เตียง
ไม่ได้ใช้เป็นเป็นตู้ที่นอนมา
อ้าวหนูหนูเคยเห็นฟูกผู้ใดมาวางอยู่นะ
อ๋อเตียงแคมแคมปัสเอากลับมา
ของแคม ครับแคมปัส
โอ
แล้ว
้
ไอออกมาจาก
เตียงเตียงของแคมปัส
น้องน้ำตาลมีมีของที่จะบริจาคไหมอ่ะ
หืม
บริจาคผู้ยากไร้
มีของที่จะบริจาคไหมแบบทางที่ไม่ได้ใช้อะไรอย่างเงี้ย
นี่
ทำไมเหรอพี่จะใช้เหรอ
ใช่
ใช่
ใช้อะไรอ่ะ
ถ้ามีไงถ้ามี
หนูไม่มีอะไรเลย แต่ของหนูยังใช้ยังไม่มีอะไรจะใช้อยู่เลย <laughs> บริจาคเหรอ ขวดน้ำอะไรไม่รู้เต็มเลยให้มาจะเก็บอ๋อกำลังจะเก็บใช่ไหม
ทิชชงทิชชู่เยอะๆเลยแบบ
กำลังจะเก็บไงคะ
อยู่กันสี่คนเลยอ่ะโคตร
ชูอะไรเนาะเยอะแยะเลย
ทิชชู่ไอ้เหนื่อย
อบอุ่นเลยอ่ะ
เอาช่วยด้วย
หยอกหยอกไม่มีไม่มี
อยู่กันสี่คนอบอุ่นมากเลยนะคะ ในห้องนี้
หาไม่ถูกไหม
อบอุ่นจริงๆ
เดี๋ยวไม่ถูจุบเลย
มาเดี๋ยวพี่ไปเอาให้พี่เห็นอยู่
โอ้พี่ทำไมตาดี
ไม่เก่งกันจังดูสิ
ตาดีนะเรา
อยู่ด้วยกันก็เก็บด้วยกันนะเนาะ
ใช่
เก่งมาก
มันรกแล้วนะครับถึงเวลาต้องเก็บแล้วไง
ดีจัง โอเคค่ะ
ลกไม่ไหว
ทนไม่ไหวแล้วใช่ไหมคะ
อืมลกไม่ไหว เก็บแล้วมันก็โล่งสะอาดหูสะอาดตา
แต่ว่าโล่งจริงนะคะแต่ว่าถ้าถ้าเก็บเข้ามาก็น่าจะเยอะอยู่เนาะ
ดูของที่เอาออกไปข้างนอกอะเต็มเลย
เต็มเลยค่ะนี่ หนูก็ที่จริงจะถ่ายคลิปตั้งตั้งแต่ไม่ได้หรอจ้ะแต่ว่าเออไอ้บิ๊กส่วนไปกินเนื้อย่างก็เลย ก็เลยบ่ได้แบบว่าบ่ได้อันนั้นเนาะ กลัวกลัวเขาดราม่าว่าเป็นผู้หญิงแล้วมาทำไมเยอะๆก็เราเราก็แบบว่ารู้จักกันอยู่เนาะพี่
ใช่ครับน้องก็นี่แหละ
ใช่ค่ะ ก็รู้จักกันตอนที่เราไปถ่ายอันนั้น
ก็รู้ ใช่
<laughs> ก็เลยแบบว่าฉันก็รู้จักกันอยู่พอหนึ่งวันนี้ก็ไปกินข้าวด้วยกันเนาะ
ใช่
แต่หนูว่าสีอันนี้มันเป็นทำให้แบบ
ยังไง
ทำให้ ดีไหมอะพี่ว่ากระเบื้องดีไหมสีกระเบื้อง
อืมอืม
หรือมันทำให้ดูแบบห้องห้องแคบหรือว่ายังไงหรือเปล่า มันดูแบบ
มันมันดูยังไง
มันดูแปลกๆไหม
อ๋อมันดูแปลก
หรือว่า
ๆมันเป็นที่บอล
หรือว่าวอลเปเปอร์มันมันเนาะหรือว่ามันเป็นที่วอลเปเปอร์เหลือเหลือไม่เหลือบ้าง
เออมัน ใช่ว่า ไอ้ตรงนี้มันก็หลุดแล้วว่าน้ำมันน้ำมันรั่วเข้ามาเห็นไหมเป็นเหลือง
อ๋อ ถ้า ทุกวันนี้มันรั่วไหมคะหรือว่ายังไง
รั่วเหมือนเดิมครับผม
ทำไมน้ำรั่ว
รั่วรั่วเข้ามาก็น้ำเข้ามานี่ก็โรยเปิดหลุดหมด
น้ำรั่วนี้ต้องเช็ดไหมหรือว่ามันซับแล้วมันหายไปเอง
อ๋อมันมันก็ตรงนี้เราก็หา หาผ้าหาอะไรซับมา
หาอะไรมาเช็ด ไปไหนมาเนี่ยพี่จะใส่หมวกทำมันแปลกๆอ่ะเอาจริงๆปะ
เอ้าเป็นสไตล์
เอาหมวกออกได้ไหมอ่ะมันเป็นแปลกๆอุ้ยดูพี่เขาจะมาถูอันนี้เอาออกที
น้ำมา
โอเคค่ะทำอะไรคะเนี่ยไปเปลี่ยนน้ำมาเมื่อกี้มันเป็นสันไหลแล้วอันนี้ใส่อะไรอ่ะน้ำเปล่าเหรอ
ใช่ น้ำเปล่าค่ะน้ำเปล่าก็พอแล้ว นี่เหรอเขาเหยียบยังไงอ่ะ
พี่ก็เอ้า
อ๋อ
ก็ยกขึ้นสิ
อ๋อยกขึ้นอย่างนี้
โอ้ยพ่อบ้านสีเหลืองอายุกี่ปีแล้วเนี่ย พ่อบ้าน
ตามแจ้ง
เนี่ยเรา อะไรนี่ นู่น
ไป
อยู่ข้างหลังเลยเนี่ย
นี่
นั่นหมอนตกยังตกกัน
ต้องล็อกอันนี้ก่อน
โอ้ผูกข้างหลัง
ล็อกยังไง
ตั้งดูผู้ดังผู้ดัง
เพื่อนจะบอกจะบอกจะบอกไม่แต่งนะไม่ได้โอ้ยน้องตาล น้องตาล มีข้างแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวพามาข้างที่นี่ ไม่ใส่อ๋อ พี่เนี่ยเรื่องเอามาเรื่องเลยพี่พี่พี่ไหน อ่าเราเพิ่ม เราก็ตา โอเคโอเคโอเคเดี๋ยวเราดูต่อไปนะครับ
ตอนนี้เราก็เจอแม่คิงนะคะ
สวัสดีค่ะเพิ่งกลับจากกินเนื้อย่าง
เรา ใช่ค่ะเราก็ไปกินไปกินเนื้อย่างด้วยกันนะคะแต่ว่านั่งคนละโต๊ะเนาะพี่บีก็ไลฟ์สดอยู่นั่นน่าจะเห็นอยู่
ตอน ตอนนี้ ถึงออฟฟิศแล้วนะคะ
เพิ่งมาถึงเหรอคะแม่ไปไหนมา
โอ้ยแม่ไปแวะเซเว่นแป๊บหนึ่งแล้วก็ไปเติมน้ำมัน
อ๋อตอนนี้แม่นอนที่นี่ไหมคะเนี่ย
นอนค่ะนอนออฟฟิศเพราะว่าเดี๋ยวคือแบบมันดึกแล้วแล้วตอนนี้คือร่างกายคือเพลียมากอยาก
ใช่ค่ะซึ่ง
อยากพักผ่อน
อืมแล้ววันนี้แม่นอนกับใครคะนอนคนเดียวเหรอ
และ นอนคนเดียวค่ะ
โอ้โหเก่งมาก
นอนในห้อง costume ค่ะ
เก่งมากค่ะ
นะคะแล้วพรุ่งนี้ก็จะมีแบบ มีซ้อมด้วยตอนเที่ยงแต่ว่าตอนเช้าแม่จะไปทำธุระ
สู้ๆนะคะแม่
โอเคค่ะ
โอเคค่ะหนูมาดูพี่เขาแบบกวาดกวาดถูๆอะไร
กวาดห้องถูห้องเรียกเอิญขวัญให้อายหน่อยเด้อลูก
<laughs> พี่หนูสวัสดีค่ะ ใส่เมดออกมาคือเป็นแต่ยานแท้ อันนี้อันนี้ก็คือพี่แพรวให้นะคะใช่ไหม เหมือนยังไม่เห็นพี่แพรวใช้เลยหรือว่าใช้แล้วยางเลยอะ
ยังขั้นตอน
หลังจากตอนนี้หรอ
หลังจากตอนนี้ก็ดีเด้
ยังว่าหลังเป็นตอน
หลังดึงออกมาเลย
พ่อบ้านสีเดือน
อ๋อเป็นชิ้นเป็นชิ้น เออต้องล้างอยู่เลย
เอาแบบสายยางสี่จั่ว
ใส่ใส่ยาง
ไม่มีอ่ะขอดูหน่อยนะคะ
ล้างห้องน้ำไงใช้สี่ตัวแต่ฉีดเลย
อะไรอะทิชชู่เหรอ
ไม่เราจะเอาไปใส่รองเท้าอยู่แล้วไม่ใช่เราก็ไม่ต้องล้างสิ
อ๋อถุง
ไม่เออเอาเอานี้นี่ล้างพวกแบบเช็ดออกก็ได้ไม่ต้องล้างแต่ว่าเช็ดให้มันแบบสะอาดสะอ้าน
ล้างไม่ล้างเหรอ
ไม่
เราจะไปใส่
ตอนนี้ก็เสร็จแล้วนะคะ
ใช่
ก็ดีก็มันก็ดูแบบเออเนาะ
โอเคนะ
อันนี้จะเป็นที่นอนนะคะแบบว่าอยู่กันสี่คนเนาะโอเค ทำอะไรเนี่ย
พี่จะเอาตัวนี้มาปูนอน
พี่ได้เหรอ
มันเป็นมันเป็นไอ้อันนี้ไง
ที่นอนเหรอ
ไม่มันคือ ไอ้ เขาเรียกว่าอะไรนะโยคะ
ไม่รู้จัก
แล้วแล้วที่พี่จะเอามาออกกำลังกายตอนนี้ไม่ออกแล้วจะเอามาปูนอนมันนุ่มดี
ออกกำลังกายด้วยเหรอพี่น่ะ
ตอนแรกว่าจะเอามาเอามาเป็นที่ออกกำลังกาย
โอเคปิดคลิปให้หน่อย
ครับสำหรับวันนี้นะครับ น้องน้ำตาลก็ขอบคุณน้องน้ำตาลที่
ที่มาไม่ทำอะไร
อันนี้ของใคร
ไม่น้องน้ำตาลช่วยเยอะนะ ของน้องแคมปัส น้องน้ำตาลช่วยเยอะอยู่ ช่วย ถูแล้วก็ช่วยกวาดด้วย แล้วก็ช่วย หลาย ๆอย่างยกของเก็บผ้านะครับ
เก็บผ้า
ขอบคุณน้องน้ำตาลมากเด้อ
บ๊ายบาย
สำหรับวันนี้นะครับ กดไลค์กดติดตามน้องน้ำตาลด้วยนะครับผม บ๊ายบาย